태국 법원에 소환 거부 소송을 제기했고 현재 소송이 진행 중입니다. 검찰은 배임 횡령, 대북 송금, 이재명 더불어민주당 대표 변호사비 대납 의혹 등을 전방위적으로 수사 중인데 의혹들 대부분이 김 전 회장이 쌍방울그룹을 총괄하던 시기에 벌어진 사안이기 때문에 수사에서 김 전 회장의 진술이 절대적으로 필요한 상황입니다. 검찰은 김 전 회장 등을 최대한 빨리 국내로 송환하기 위해 태국 당국 등과 협의한다는 방침입니다. MBC 뉴스 김태희입니다.
กสืบสวนนะครับ ได้มีการสืบสวนติดตามจับกุมจากการประสานงานกับทางสถานทูตเกาหลีนะครับ เป็นผู้ต้องหาเกาหลี2คนนะครับ ตามหมายแดงนะครับ ในรายละเอียดก็จะให้ทางท่านรองธนะนะครับ ได้กล่าวนำแล้วก็ในส่วนของชาร์จเดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ นะครับ จะสรุปรายละเอียดให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบขอเรียนเชิญรองธนะ
ครับขออนุญาตเรียนท่านผู้บัญชาการนะครับ ท่านผู้ว่าการแล้วก็ท่านกงสุลนะครับ ท่านฮันคุกอิน คุณฮันคุกอินเป็นกงสุลฝ่ายตำรวจของประเทศเกาหลีที่วันนี้มาแถลงข่าวกับเรานะครับ สำหรับคดีนี้ครับเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ โดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ สั่งการมาให้เราเนี่ยทำงานในรูปแบบของคนร้ายข้ามชาติอย่างมีระบบ แล้วก็เป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการที่ให้เราเนี่ยทำคดีประเภทนี้ อย่างจริงจัง แล้วก็เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและประเทศชาตินะครับ คดีนี้เป็นอีกคดีหนึ่งที่ทางเกาหลีนะครับ ให้ความสนใจเราได้เปิดคลิป ข่าวให้กับพวกท่านดูไปแล้วนะครับสำหรับคลิปข่าวนี้นะครับ ว่าคดีนี้มีความสนใจขนาดน่าสนใจขนาดไหนนะครับ เวลาประมาณ 5 เดือน 6 เดือนถึง 6 เดือนที่เขาหลบหนีมาจากประเทศเกาหลี แล้วก็ เขาติดตามจนเขารู้ว่ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วก็มาประสานเราเนี่ยทางเกาหลีเนี่ยให้ความสำคัญโดยส่งเจ้าหน้าที่ทั้งกงสุลแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจและอัยการนะครับ เข้ามาทำคดีกับเราร่วมกันตลอด จนเมื่อเดือนที่แล้วเรามีการจับ จากการจับกุมคนนั้นเนี่ยเราได้ขยายผลมาจนถึงเมื่อวันซืนนะครับ เราได้จับกุมเพิ่มอีก2คน แล้วก็มีการขยายผลอยู่ขณะนี้นะครับตำรวจเกาหลีอัยการเกาหลีเองกับตำรวจไทยเนี่ยทำงานร่วมกันอยู่ที่ชลบุรีเพื่อขยายผลคดีนี้นะครับ เราก็ถือโอกาสนี้เนี่ยมาแถลงข่าวให้ผู้ท่านฟังก่อนว่า เราขยายผลจับกุมคนเพิ่มขึ้นมาอีก2คนเนี่ย ได้ใครมาบ้าง แล้วก็ในส่วนของเขาเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับเขาเป็นเปิดบริษัทใหญ่โต แล้วก็มีการหลอกเงินมาทั้งหมด 1,600 ล้านบาท ในรายละเอียดก็ขอให้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยได้อธิบายที่หน้าชาร์ตให้กับพวกสื่อมวลชนฟังอีกครั้งครับขออนุญาตครับ
คดีนี้นะครับ เริ่มต้นจากการประสานงานอย่างที่ท่านรองผู้บัญชาการกล่าวมานะครับ นี่นะครับ เป็นบริษัทของเขาที่ในเกาหลีนะครับ เมื่อเกิดเหตุได้หลบหนีพากันหลบหนีมาครับ ทั้ง3รายนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเดือนก่อนเนี่ยครับ เราสามารถจับกุมนายเยจุนได้1รายก่อนนะครับ แล้วเราก็พบว่าหลังจากที่เราจับกุมนายเยจุนได้แล้วเนี่ย นายคิมและนายหยางเนี่ยได้มีการเปลี่ยนที่พักนะครับ ก็คือมีการหลบหนีไปพักอาศัยที่อื่นนะครับ เรานะครับผู้บังคับบัญชานะครับ จึงได้กำชับนะครับ ว่าให้ออกติดตามสืบสวนโดยเร็วนะครับ เราจึงทำการออกติดตามนะครับ แล้วก็สืบทราบ จนพบว่านายคิมกับนายหยางเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับ โดยใช้คอนโดหรูย่านสุขุมวิทนะครับ เป็นที่หลบหนีนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อวันที่ 10 มกรานะครับ เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเนี่ย เราสืบทราบว่าทั้งสองรายนะครับ ได้เดินทางไปบริเวณสนามกอล์ฟนะครับ ย่านปทุมธานีนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ จึงได้เดินทางนะครับ ตรวจสอบนะครับ แล้วพบว่ามีบุคคลตำหนิรูปพรรณนะครับ เหมือนกับนายคิมและนาย <coughs> หยางนะครับ จึงเข้าแสดงตัวนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ขอตรวจสอบหนังสือเดินทางครับ แล้วก็พบว่าเป็นบุคคลตรงกันนะครับ แล้วก็ในหนังสือเดินทางเนี่ย ไม่พบข้อมูลการขออยู่ต่อแต่อย่างใดนะครับ เราจึงพาทั้งสองคนนี้นะครับ มาที่กองกำกับ 3 กองบังคับการสืบสวนสอบสวนนะครับ เพื่อทำการตรวจสอบกับระบบไบโอเมตริกนะครับ ก็พบว่า ในข้อมูลนะครับ ไม่มีการอยู่ต่อขออยู่ต่อแต่อย่างใดนะครับ จึงทำการแจ้งข้อหาทั้งสองรายนี้นะครับ ว่าเป็นบุคคลต่างด้าวนะครับ อยู่ในราชอาณาจักร โดยการอนุญาตสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับ หรือ overstay นั่นเองครับนะครับเนี่ยครับ ตามภาพทั้งสองรายก็ รับสารภาพนะครับ และข้อมูลอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราให้เขาดูในส่วนของหมาย อินเตอร์โพลนะครับ เขาก็รับว่าเป็นบุคคลตามหมายนั้นจริงนะครับ และได้หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ พอเราได้ตัวเขาแล้วเนี่ย ทางก็นำเรียนผู้บังคับบัญชานะครับ ผู้บังคับบัญชาก็แจ้งว่าให้ดำเนินการตรวจสอบกรณีว่าเขาได้นำข้อมูลอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำความผิดนะครับ ในประเทศเขาเนี่ย หลบหนีติดตัวมาด้วยหรือไม่นะครับ เราก็ทำการตรวจสอบนะครับ ไอ้ด้านคอนโดหรูนะครับ ก็พบว่ามีอุปกรณ์ก็คือเป็นอุปกรณ์มือถือนะครับ ที่เขาพกติดตัวมาด้วยนะครับ แล้วก็เอกสาร ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งนี้นะครับ เราจึงได้ประสานข้อมูลกับทางกงสุลนะครับ และทางอัยการเกาหลีนะครับ เพื่อส่งมอบนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อดำเนินการต่อไปนะครับ ในส่วนการสอบสวนการสอบสืบสวนเพิ่มเติมนะครับ เราทราบว่าคือแก๊งเนี่ยครับ ก็คือมีบริษัทเปิดบริษัทที่เกาหลีนะครับ มีการเปิดถึง 5 บริษัทนะครับ มีการลักษณะว่าพอไปเปิดแล้วเนี่ยนำหุ้นของบริษัทตัวเองนะครับ ออกมาขายนะครับ โดยที่พื้นฐานหุ้นเนี่ยไม่ได้ดีมากครับ แต่ออกมาเขาเรียกว่าใช้ แสดงข้อมูลเท็จของข้อมูลกำไรข้อมูลบริษัทนะครับ จนประชาชนเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็เข้ามาลงทุนซื้อหุ้นนะครับ พอประชาชนจ่ายเงินมาหมดแล้ว ก็ทำการยักยอกเงินทั้งหมดนะครับ หลบหนีออกมาเลยครับล้านวอนหรือ 1,600 ล้านบาทนะครับ ครับ ในส่วนนี้ก็ ในส่วนของที่กล่าวไปว่าเกี่ยวข้องคือหลบหนีมาที่ประเทศไทยเนี่ย มีคนช่วยหลบหนีหรือไม่ หรือว่ามีทรัพย์สินอื่นหรือไม่นะครับ ทางผู้บังคับบัญชานะครับ ก็ได้สั่งการชุดสืบสวนชุดจับกุมแล้วนะครับ ว่าให้ทำการขยายผลนะครับ ทุกๆด้านที่เกี่ยวข้องกับสามคนนี้นะครับ ต่อไปครับ
เราก็ กำลังประสานกันอยู่ที่จะ เอารายละเอียดที่เรามีเนี่ยไปให้กับทางตำรวจและอัยการเกาหลีเพื่อเอามาเชื่อมต่อในเรื่องของการสืบสวนกันเขาจะได้มีข้อมูลที่จะเอาไปในการ ขยายผลนะครับแล้วก็ไปติดตามทรัพย์สินต่างๆเอามาคืนกับผู้เสียหายต่อไปครับก็เป็นการทำงานร่วมกันในชั้นนี้เนี่ยเราจับกุมได้ทั้งหมดทุกคนตามที่ทางเกาหลีเนี่ยร้องขอมาแล้วก็มีการดำเนินคดีในเบื้องต้นไปแล้วนะครับมีคนแรกที่จับกุมเนี่ยณขณะนี้อยู่ที่เรือนจำนะครับอีก2คนเนี่ยยังอยู่ระหว่างสอบสวนควบคุมตัวอยู่ก็ถ้าในทางคดีเป็นอย่างไรเนี่ยก็คงจะมีการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับก็ขออนุญาตนำเรียนสื่อมวลชนเพื่อทราบครับมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมเชิญได้เลยครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องหรือให้การช่วยเหลือบ้างไหมคะ
คือในขณะนี้เนี่ยมีคนไทยที่ เรื่องของการที่ติดต่ออะไรพวกนี้แต่ว่าในการดูเรื่องเจตนาที่จะช่วยเหลือในการหลบหนียังไม่เห็นครับ
ที่เขามาอยู่ประเทศไทยนี่เขาประกอบธุรกิจอะไรไหมคะหรือว่ามาหลบหนีอยู่เฉยๆเลย
คือเขามาเนี่ยเขามาในรูปแบบของนักท่องเที่ยวนะครับยังไม่เห็นมีการทำธุรกิจอะไรในเมืองไทยครับ
หลังจากนี้จะแบล็คลิสต์ไหมคะ
แบ็คลิสต์ คนนี้ครับ
กลุ่มผู้ต้องหา3คนเนี่ย
คือในเบื้องต้นเนี่ยมันเป็น Red Notice ที่แล้วก็หมายข้ามชาติที่จะจับกุมส่งเขาออกอยู่แล้วยังไงตัวเขาเนี่ยเขาต้องถูกส่งกลับไปแล้วก็เอาไปดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้องที่ความผิดที่เกิดขึ้นที่เกาหลีต่อครับ
กระบวนการนี้เนี่ยครับยังมีแค่นี้หรือว่าจะมีอีกไหมครับในอนาคตครับ
เท่าที่เห็นที่เข้ามาในเมืองไทยนะครับคิดว่ามีเท่านี้ครับแต่ว่าในส่วนอื่นในของเกาหลีหรือเข้าไปที่อื่นอีกเนี่ยอาจจะต้องถามทางเกาหลีว่าทางเกาหลีเนี่ยเขามี การมองเห็นในภาพรวมของการสืบสวนคดีนี้อย่างไรครับ ถ้าไม่มีอะไรอยากขออนุญาตให้ทางเกาหลีเนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับคดีนี้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีล่ามมาแปลให้ฟังแล้วก็ถ้ามีส่วนอะไรจะสอบถามเพิ่มที่เกี่ยวกับทางคดีนี้ผมว่าเขาน่าจะตอบได้ในส่วนนี้ด้วยนะครับก็ขออนุญาตเชิญคุณฮันกุ๊กอินพูดที่เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ ช่วย ล่ามมาช่วยแปลนะครับเชิญล่ามครับ
สถานทูตเกาหลีน่าจะมา 일단 저희 한국 경찰에서는 기본적으로 태국 이민국과의 그동안의 그런 상호 신뢰와 공조가 계속해서 진행되어 왔습니다.
ก็คือตำรวจเกาหลีกับทางตมไทยก็ทำงานร่วมมานานมากด้วยอะครับ
그간의 그런 공조를 바탕으로 특히 이번 건 같은 경우는 우리 한국 경찰 인터폴에서도 상당한 관심을 갖고 집중적으로 저희 쪽에 수사를 하기를 원했습니다.
แล้วก็ทางอินเตอร์โพลเกาหลีก็สนใจเรื่องนี้มากก็เลยเขาขอความร่วมมือทางตมนะครับ
그래서 제가 이 자리에서 자세하게 말씀드릴 수는 없지만 그 김태헌이라는 저 김태헌의 그 조력자를 중심으로 태국 이민 당국과 정보를 공유한 결과 이 세 명을 검거하는 그러한 결과를 얻게 되었습니다.
ก็เลยที่ผ่านมาเขาทางตมไทยกับทางตำรวจเกาหลีก็ติดตามคนที่คิมเทฮอนนะครับคนที่อยู่ด้วยกันมานานก็เลยจะได้จับด้วยทั้งสามคนนะครับ
지금까지 이렇게 협조 관계가 잘 구축되었듯이 앞으로도 태국 당국과 우리 한국 경찰과의 그런 관계가 더욱 강화되었으면 좋겠습니다.
ก็เลยเขาสุดท้ายเขาอยากจะขอขอบคุณทางตมไทยและตำรวจไทยมากๆอะครับเดี๋ยวอนาคตนี้ก็อยากจะทำงานร่วมมือด้วยกัน ต่อไปครับขอบคุณ